ฝันเห็นคนสักยันต์ ฝันเห็นคนสักยันต์แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดูให้นะคะ ฝันเห็นคนสักยันต์เป็นฝันดีค่ะ ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ฝันเห็นคนสักยันต์เป็นฝันที่ดีมาก ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ท่านจะมีทายาทสืบตระกูล มีดวงจะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย มีดวงจะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย ท่านจะสมหวังในความรัก ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ณ เวลานี้ตอนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง เป็นประมาณผีบ้านผีเรือน ท่านควรทำบุญให้กับพระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน ท่านควรทำบุญให้กับพระภูมิเจ้าที่และผีบ้านผีเรือน สิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาในชีวิต เลขนำโชค 0110 0110 0110 รับดูดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ